โรงเรียนวัดหาดปูด้าย ตั้งที่ 15 หมู่ที่ 1 ตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 1 บ้านหาดปูด้าย เริ่มก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2485 ผู้ดำเนินการก่อตั้งและเปิดโรงเรียนคือ ศึกษาธิการอำเภอเกาะคา พร้อมด้วยสารวัตรศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งประชาชนในหมู่บ้าน โดยมีนายสุขคำ เด่นแก้ว เป็นครูใหญ่คนแรก ปีการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 49 คน บุคลากรของโรงเรียนวัดหาดปูด้าย นายเทวฤทธิ์ สิทธิวัฒนาเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวรัญญา สุทธะ ครูชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 นางชมชื่น คำขอด ครูชำนาญการ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 นางสาววิไลวรรณ ชนะแสน ครู สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 นางสาวชฎากร กันชูลี ครูอัตราจ้าง สอนประจำชั้นปฐมวัย นางสาววิไลวรรณ ชนะแสน ครู สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 นางสาวนันทิยา วงเขียว เจ้าหน้าที่ธุรการ นายเสาแก้ว คำมาบุตร ช่างไม้ชั้น 4 การดำเนินงานเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของสถานศึกษา ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดโครงสร้างการบริหารงานเพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน แผนปฏิบัติการประจำปีสอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา สรุปจัดทำรายงานประจำปีและนำผลมาพัฒนาการบริหารและการเรียนการสอน ระบุวิสัยทัศน์พันธกิจและนโยบาย จัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการประจำปี แผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน คำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบชัดเจน และนำแผนสู่การปฏิบัติ พร้อมจัดทำสรุปรายงานผลโครงการเพื่อพัฒนาปรับปรุงแก้ไข มีแผนงานการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วม จัดประชุมและมีบันทึกการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และนำเสนอหลักสูตรสถานศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษา นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียนจริง สอนโดยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ DLTV DLIT STEM หน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบครบถ้วน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ มีสื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สอนซ่อมเสริมนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย และมีบันทึกหลังการสอน นิเทศภายในอย่างเป็นระบบและครอบคลุมทุกห้องเรียน และสม่ำเสมอ โดยบันทึกการนิเทศภายใน และนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีผลการจัดการเรียนรู้ในระดับดีขึ้นไป การวัดและประเมินผลนักเรียน มีปฏิทิน รูปแบบการวัดและประเมินไว้อย่างชัดเจน หลักฐานร่องรอยการประเมินผลต่างๆของนักเรียนถูกต้อง เอกสารงานธุรการประจำชั้นของครูและนักเรียนถูกต้องสมบูรณ์ มีนโยบายการใช้ ICT ในสถานศึกษา จัดหาและมีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และทุกห้องเรียน ใช้ระบบ DLTV DLIT ข้อมูลสารสนเทศด้านต่างๆ เป็นปัจจุบัน 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบ ทะเบียน บัญชีการเงินงบประมาณ บัญชีวัสดุ ครุภัณฑ์ เงินนอกงบประมาณ และเงินอื่น ๆ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน จัดการเงินโครงการอาหารกลางวันถูกต้อง การจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องเป็นปัจจุบัน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ จัดทำแผนอัตรากำลัง กำหนดมาตรฐานภาระงานครู และแผนพัฒนาครู มีคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบงานด้านต่างๆภายในโรงเรียน พร้อม PLC ในสถานศึกษา ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตามคูปองครู และหลักสูตรอื่นๆของหน่วยงานต้นสังกัดอย่างครบถ้วน สภาพแวดล้อมอาคารเรียนต่างๆ สะอาดร่มรื่น พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย ห้องน้ำสะอาดปลอดภัย บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบกำจัดขยะตามนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ และได้รับรางวัลชมเชยสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2562 ของกรมคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการ มีข้อมูลสารสนเทศและคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความต้องการ ความสนใจ และความสามารถ มีโครงการป้องกันและการแก้ไขปัญหา โดยประสานงานทั้งภายในและภายนอก และส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารพัฒนาตนเอง และนำมาใช้พัฒนาบุคลากรจนเกิดผลสำเร็จ พร้อมปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมและพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ความสามารถ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ มีคุณธรรม ยึดระเบียบวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ ร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้แก่บุคลากร PLC พร้อมส่งเสริมและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ และให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย คะแนนเฉลี่ยร้อยละของผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระ คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และได้รับเกียรติบัตรคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยวิธีจัดการเรียนการสอน DLTV คะแนนเฉลี่ยร้อยละของผลทดสอบ NT สูงกว่าระดับประเทศทุกทักษะ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชย สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2562 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 เกียรติบัตรการรายงานผลโครงการอาหารกลางวันด้วยระบบไทยสคูลลันช์ เด็กหญิงประภาสิริ เจ้าทรัพย์ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ เด็กชายภูผาลาช่อง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ นางชมชื่น คำขอด ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิงและชาย ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ นางวรัญญา สุทธะ ผู้ตรวจข้อสอบโอเน็ต วิชาภาษาไทย อัตนัย ของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ กิจกรรม New DLTV DLIT เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนและการบริหารการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก กิจกรรมครูแดเพื่อต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การทำกล้วยฉาบ ดอกไม้ประดิษฐ์ ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ออมทรัพย์ประจำวันเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการประหยัดอดออม กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวตามนโยบายสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมทำกระเป๋าผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ตามกิจกรรมต้นแบบสภานักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียนเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเรียนรู้ด้วย ICT เพื่อส่งเสริมการใช้ ICT ในสถานศึกษา และไทยแลนด์ 4.0 กิจกรรมสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย BBL กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ เฝ้าระวังและป้องกันความเสี่ยงจากโรคโควิด-19 ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คำสั่งและนโยบายอย่างเคร่งครัด ไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น และไม่เคยถูกว่ากล่าวตักเตือนจากผู้บังคับบัญชา พัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ มีการสอนงานบุคลากร ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และอุทิศเวลาให้ทางราชการ ให้บริการกับผู้รับบริการ ผู้ปกครอง ชุมชน โดยไม่เลือกปฏิบัติ และให้บริการความรู้แก่บุคลากร ด้านการปฏิบัติงานและการเรียนการสอน เข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตภายใต้ความรู้และคุณธรรมอันดี ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และไม่กระทำตนขัดแย้งกับผู้อื่น มีภาพลักษณ์ที่ดี ร่วมกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและประโยชน์สาธารณะ ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาค เสริมสร้างความสามัคคีในการทำงาน